ลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้เป็นต้นไปพุธที่ 12 พฤศจิกายน สภาพอากาศจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงเย็นไปหาช่วงค่ำจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนด้วยกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางด้านไทยตอนบน ลมจะแรงขึ้นอากาศจะเย็นตัวลงโดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ในบางพื้นที่ในช่วงแรกๆอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางช่วงทางตอนล่างมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทางช่วงอ่าวไทยในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยทางตอนบนด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงถึงแรงมากจะส่งผลทำให้บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกทางภาคกลางตอนล่างบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งตลอดช่วงยังคงต้องจับตาและเตรียมรับมือตั้งแต่ 16 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้เตรียมรับมือด่วน